สวัสดีเด็กๆ วันนี้พี่พาเพลินมาจะมานั่งรถ นี่มีรถเจ้าหญิงด้วย รถอยู่นี่นะเด็กๆอุ้ย มีรถอะไรมั่งเนี่ย รถสีเขียว แล้วก็มีรถถังด้วยนะ นี่รถถังเปิดประทุน เฮ้ย แล้วก็รถอะไรอีกอะ รถแมคโครเหรอ แมคโครกำลังมาแล้วแมคโคร นั่นไง รถแมคโคร พาเพลินชอบรถอะไรคะ
แมคโคร
เอารถแมคโครเหรอ
ไม่เอาเอามาโพนี่
เอามาโพนี่เหรอ เอามาโพนี่ก็ได้นะเดี๋ยวแม่ไปดูใกล้ๆดิ โอ้โห อุ้ยนั่งกันได้ตั้ง3 คนแน่ ว้าว แต่ว่าไม่ใช่คิวเรานะลูก ต้องให้คนที่เขามาก่อน ต้องให้คนที่เขามาก่อน เพราะเรามาทีหลัง
สนุกไหมลูกป้าแม่จะไม่ไหวเนี่ย
เราต้องนั่งรอ โอ้โห
โอ้ยังปวดหลังนี่
ขับได้นะ คนโตก็ขับได้นะ
เด็กก็ขับได้
โอ้โห ไฟวิบวับเลยอ่ะ มีไฟวิบวับเลยอ่ะ มี1 2 3 4 5 6มี6 คัน นี่รถสโนไวท์เหรอที่กันเนี่ย
5 6
มี6 คัน
6 8
ฮะ
6 8
หนูจะขับได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มีรถไฟด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้
เดี๋ยวรอพี่พาเพลินก่อนนะ พี่พาเพลินยืนรออยู่เนี่ย
อันนี้ก็ทำไปแล้ว
ไม่ยืนรอกันเต็มเลยเด็กๆ พาเพลินได้ยูนิคอร์นนะคะ รอนานมาก
ตรงไหนเนี่ยอะไร
เข้าสิ
อ่ะเข้าไป
งง
ไม่ขับฝั่งไหนครับ
ขับฝั่งนี้
อ๋อ เองจะเข้าไหม
แม่ไปด้วย
เอาน้ำตาไม่เข้านะ
แม่มีที่บิน
เอาป๊าป๊ามานี่
เข้าเหรอสามคนเลยเหรอ
เออ
สามคนเลย
มันไปไงอ่ะ
อันนี้เดินหน้านะคะกดลงถอยหลังค่ะให้น้องนั่งตักแม่ค่ะจะได้นั่งสบายขึ้น
อ๋อถอยหลัง
อ๋อก็ได้มั้ง
อ่ะ เอาแล้วขาพันกันอยู่อ่ะ
ลูก
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยจะชนเลยป๊าป๊าอย่าไปซิ่งนะ เอ้ย จะชนแล้ว
ไม่ได้ชน อย่างนี้ลูกจะถึงแล้ว เฮ้ยเขาแซงไปแล้วลูก ใช่ โอ้ยยืนเลยเหรอ
เขาเมื่อยอะสิ โอ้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 ขับดีๆพอมันหมุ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 น เฮ้ยจะชนกันแล้วชนแล้ว มีเบรกไหม
มีเบรกจะเบรกก็ยก
เออเอ้า โอ้โหทำไมขับซิ่งกันเนี่ย โอ้ พี่บางคนยืนขับเลย เอา เข้ามามันก็เล็ก โอ้ โอ้
มันนะเราเปิด
มัน
เลี้ยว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  เลี้ยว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 
โคชิน
ป๋าจะไปตามรถไฟให้ได้
โอ้ระวัง โอ้ย
มันเหยียบไม่ถนัดเลยอ่ะมันเหยียบไปแล้วมันเจ็บขา
อะไร
มันเหยียบไม่ถนัดอ่ะ
จอดรถแล้วลงไปก่อนไปเดี๋ยวไปกับลูกเอง โอ้พี่ประเบิร์ขับเองแล้วนะเด็กๆซิ่งไป ตามถนนเลยเฮ้ยตรงไปก่อน เลี้ยวลูกเลี้ยวเอ้ย พี่มาเบิร์น ระวังชน โอ้ยเอาไป ต้องระวังข้างๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวห้ามเลี้ยวลูกระวังข้างๆด้วยนะลูกโอ้ยเดี๋ยวจะไปชน
เดี๋ยวหยุดกับแม่เดี๋ยวจะชน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
แม่เดี๋ยวจะชน หยุดก่อน
ไม่ชนไม่ชนอ่ะ เออรถคันนี้มาให้เขาไปก่อน
โอ้แม่กูอยู่ข้างบนด้วย
อ่ะเลี้ยวไปเลี้ยวไป โอ้ เฮ้ยระวังทางนี้ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายให้เขาไปก่อน อ้าวไป ตรงไปตามไป ตามไปตามไประวังข้างๆข้างๆจะชนได้ตรงมาลูกตรงโอ้ยจะชนแล้วโอ้ยเกือบชน โอ้ยรถไฟ เกือบชนนะเมื่อกี้ โอ้ยรถถังมาแล้วรถถัง โอ้ยจะชนแล้วจะชนแล้วโอ้ยจะชน barrier แล้ว พี่มาเพิ่นเลี้ยวดีๆหน่อยเดี๋ยวชนเอาไป โอ้ยพี่มาเพลินนี่ขับยังไงเนี่ย
เอาก็เหมือนเป็นเด็กอยู่เลย
เอาโอ้ยระวังชนรถถัง เอาไประวังชน
ค่ะเนี่ย
ดีนะหลบทัน
รถเรามันเร็วอ่ะ
รถแรงมาก
โคตรเลยเพราะหนูเลี้ยวเร็วนะ หนูเลี้ยวเร็วอ่ะ
ดูดิข้างหลังมีใครมาแล้วค่ะ เอาไม่มีมีฝั่งนี้ เอาระวังชนโลกชนแล้ว เกือบแน่ โอ้ย12 นาทีนะเด็กๆ100 บาทเล่นได้12 นาทีนะคุ้มมากนะแม่ว่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยตกหลุม มีรถมาแซงก็ไม่มีใครแซงเอาไปได้ เออรถถังมาแล้วรถถังมาแล้วโอ้รถถังตามมาแล้ว